เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้าดง
อุ้ยโดมนี่ก็หน่วยใหญ่แท้ล่ะ
เออฟังอยู่ที่นี่
ปานนั้นเราคือขี้ถี่บ่ให้พามาหม่องนี่ โอ้ยนี่นี่เอาเลยเอาเลยลูกแรกเลย
โอ้ยนี่แน่ ใหญ่เลยเนี่ย
ลูกแรกนี่
อันนี้ก็ใหญ่มันใหญ่เอ้ย
โอ้ยหน่วยใหญ่แห้งปานนั้นขี้ถี่
นี่คนละไส้เลย
โอ้ยคนละไส้เลย
ห้าครัว
อีหยังวะ
ตัวกันนะ
ถ้านั้นขี้ตัวแท้ล่ะพี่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 
ใส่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 
โอ้ยคืองามแท้ล่ะตัวนี้
เอิกหน่อย
แต่ว่ามันงามนี่ไปตะกินเนี่ย
<laughs> มาทายกูเลยวะ พี่น้องเอ้ย
บ่มีว่าไงล่ะแม่ฟังพุ่นมันสิมีบ่วะ
สาวนาเงาในน้ำโอ้ ลูกแดงๆนี่เขาเรียกอะไร
โอ้ยลูกนี่ฟังนี่ก็งามคือกันเด้พี่
เออมันก็เป็นพุ่มเป็นพุ่มนี่เลย
แต่ว่าบ่สุกโอ้ยพี่
เออหน่วยใหญ่ๆนะ
โอ้ยนี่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 โอ้ยนี่นี่เอาเบิดแซงเลยบ่
อ้าพี่น้องเอ้ย หาดีๆเด้อเออเออ
เดี๋ยวเราจะไปตัดก้าน
ตัดก้านยาวเถอะล่ะ
เอาเอากันยาวๆจังสิเวลาไปฝากคนมันงามเด้
บ่
เออมันงาม แต่ว่ามันมันหนักเด้ นี่ นี่ค่ะเอาคือคือหันหนี
เอา
<laughs> โอ้ยพี่เอาเบิดตัวนี้
อ่า
เอาเราคือกี่ทีเราคือบ่ให้มาเก็บฟังพี่
มันก็สิคือกันก็ถึงหัวของเขาเปล่า
โอ้ยหน่วยนี่
โอ้โอ้สองอันไอ้ต้องลองอยู่สูเอาตัวน่ะ
เอาบ่
ปั๊บ
โอ้ยหน่วยใหญ่แห้งไหม
โอ้หลายแล้วได้เลย
หลายแล้วบ่
เออ
พอเราไป
เออ
มันโลแพงอยู่ได้ <laughs> เดินกินซะบัดนี้ <laughs> อาย่างกินถอน
เออ ของกระแบงเหรอ เออย่างกินเถอะ อ่าอันนี้คุณจะกินเลยเฮ้ย
เอาบ่
เอาเอาเอา
เอาเอาก็เอา
ก่อนเมื่อเนี่ยขอเงียวเด้อ
ขี้แตก
ดอกอะไรกันเนี่ยโอ้
อันนี้อะไรคะนวลมันคือเป็นแบบนี้เหรอคะ
ยิ้ม <laughs> รูปสร้างขึ้นแล้วลักษณะเอ๊ะ
มันเป็นแฝดขั้นคอยกินคอยสิได้ลูกแฝดบ่
คล้ายๆอย่าง คล้ายๆอย่างน้อนี่
คือหำ
นี่เด้นี่นี่เด้
อ๋อนี่นี่ก็แม่น
นี่เด้นี่ เฮ้ยฮีเด้นี่เด้เดี๋ยวเอาตัดแม่
อ้าวขอโทษ
<laughs> บ่เอาบ่เอาเพิ่นว่าเต็มตะกร้าล่ะ สามหาบาทเลย <laughs> ไปซื้อ
โลเจ้าหาบะโลละหกร้อย
ขาเข่าก็สี่ร้อยหกร้อยแล้ว
นี่หน่วยนี่มันเป็นตาหักเลยนี่เป็นตาหวานแต่เด่นนี่มันตึงตะลือเนี่ยเออ
กินติล่ะมึงกินติล่ะตัดแล้วมึงกินอ่ะตัด อ่ะกินซิมึงดูหวานนี่ดิบ่
หวาน
มีเงาบ่ทั้งนั้นล่ะ
กินแล้วบ่ต้องล้างแล้วว่ะ
เขาเป็นอย่างนั้นบ่มีข้างข้าว
น่ะเสื้อเขาว่าหวานอีหลี
เอาบ่
อุ้ยเป็ด อุ้ยเป็ดหน่อยมาอยู่หยังไง เอาแลน เป็ดแลน นกเป็ดน้ำลงเขามาหยัง
สูน่ะไอ้จูกูอยู่มันร่วมกัน ว่าสิบ่เอาบ่เอาก็อดใจบ่ได้ โลละหกร้อยบาทไปได้ละ
<laughs> เจ๋ใหญ่บ่ต้องห่วง
เอาแต่ง่วงเหงาเอาจานอืมงามงาม
แหม วางค่ะวาง
อันนี้กล้องปุ้ยเด้
อันนี้นี่นี่นี่เต็มกล้องแล้วค่ะ เราตัดแบบสวยๆนะคะ ตัดก้านยาวๆ เอาไปฝากค่ะ
เออ อีกคนนึงก็บอกตัดสั้นๆ
เออ
การย่างมันหนักเขาว่า
การนี้มันหนักอยู่แต่มันสวยเอาไปฝากนะเออเพิ่งจะไปเข้าห้องน้ำค่ะ เสร็จสิ้นเรียบร้อย ภารกิจการเก็บสตรอเบอรี่ โอ้ย มีความสุขค่ะ มีความสุขหลายๆไม่ค่อยได้มาแบบนี้นะคะอ่ะเพราะว่าขับรถประมาณสองสามชั่วโมงเลย เฮ้ย เพราะว่าน่าจะทับทิมแล้วข้างหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นสวนผลไม้คือกันนะคะเพิ่นกำลังเริ่มปลูกเริ่มบอกผอกบอกพั่มแล้วก็ฟังนี่หนึ่งสองสามสี่เป็นซีโรงเรือนของสตรอเบอรี่นะคะ แม่ผู้ใหญ่ก็เดินชมนะคะ บรรยากาศนี่
ต้นนี้อย่างนี้แล้ว
บอกพั่มบอกพีชไปจังสันแล้วว่าเราปลูกบอกหน่อบอกนาวพร้อมนี่เป็นต้นอ่ะผลไม้นะคะ ยังหน่อยๆอยู่เลย
นี่เล่ลูกอีหยังเป็นลูกเลยเว้ย
ฮะนี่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 
นี่นี่ลูกนี่ต้นใหญ่ๆเต็มเลย
อัน มันยังขมอยู่เลย อันบอกนี่ยังก็อันอ่าบอกแอปริคอตนะแม่นี่ต้นบอกแอปริคอตค่ะ เออขมๆเนี่ยนวลไม่ยังหน่อยๆอยู่ให้เขาเบิงต้นบอกแอปริคอตนะคะ
แอปพลิคอตแม่งเลย
แอปริคอตน่ะอันที่จะน่วยอันนี้แอปริคอตพวกบอกพวกบอกพัมพวกอันนี้นะ
โอ้
ตระกูลเดียวกันน่ะนะขมๆน่ะนะล้างมือค่ะล้างมืออ่ะล้างมือก็ถ่ายค่ะ
อ้าวป่าเลยล้างมือก็ถ่ายเด้
เราบ้ากล้อง
เราจะไปตำมะฮุ่งแล้วได้ปะเนี่ยเราจะไปหา
จะไปตำบักฮวงก็ต้องล้างมือเด้
ปูสาดล่ะ
เด็ดโตแล้วมาแล้วนั่นอันนี้เรียกว่าต้นอันนี้ค่ะ นี่นะ ดอกอันนี้ที่เขาจะเอาไปย่างกินนะคะ อันนี้อาร์ติโชกอาร์ติโชกนะคะ นี่ ดอกอาร์ติโชกอะเวลามันใหญ่เขาก็ตัดดอกนี้ไปแล้วเขาก็ไปใส่น้ำมันมะกอกเกลือพริกไทยแล้วก็ย่างแล้วก็แฮนกินโอ้ยแซ่บนี่แล้วปลูกหลายอย่างค่ะ ปลูกหลายอย่างโธ่ผักมิ้นค่ะผักกระแงะคือใหญ่คักแท้ป๊าดบ้านเฮาก็สิเอิ้นผักกระแงะเกษตรเนาะบอกง่ายหนึ่งนะคะ
โอ้เขาเทลงจากสี่เนาะแล้วก็เกตเอาบ่อันตรายเลยเลยน้ำใส่หัวแล้วบักนะอันตรายอันละ
เดี๋ยวข้ามถนนนะคะกำลังจะกลับค่ะ แต่ว่าเฮาอาขี่รถผ่านนะคะ museum รถไฟที่ว่าสมัยเก่าๆเก่าๆเก่าๆเลยเนี่ยอยู่นี่นะคะ ของนิวเซาท์เวลส์ของอย่างเขาเอามาไว้นี่เบิดนะคะขี่ผ่านเดี๋ยวเบิ่งแป๊บหนึ่งทางในเนี่ยจะเป็นรถไฟนะคะ รถไฟเก่าๆเก่าๆเลยพูดอีกอันนึงเราต้องถ่ายผ่านกล่องปูนนะคะอยู่ทางในเสียดายบ่ได้เข้าไปนะคะกำลังจะเดินทางกลับ ขากลับแล้วเนี่ย แถวนี้นี่เป็น museum หมดเลยค่ะ museum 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 นะคะ ของรถที่สมัยเก่าๆร้อยสองร้อยปีอยู่นี่หมดเลย แล้วเขาก็จะเปิดนะคะ ให้นักท่องเที่ยวหรือว่า อ่า เด็กน้อยนักเรียนขี่ในช่วงเสาร์อาทิตย์ค่ะ นี่รถไฟเก่าๆเก่าๆเลย โอ้มาอยู่นี่หมดเลย นี่ค่ะ พวกถ่านหอกถ่านหิน รถไฟถ่านหินอยู่ในนี่หมดเลย หัวจักรเก่าๆ อยู่เก็บหลักฐานไว้จับเจ้าของก่อนอุ้ยหน่อไม้ขึ้นเป็นแหนงเลย อุ้ยมันเต็มเลย นี่เยอะเยอะเยอะเราต้องเก็บเลย เก็บเลย ดึงเอาที่มันอ่อนๆนี่นี่นี่ มาเจอหน่อไม้ค่ะ มาเจอหน่อไม้เก็บก่อนเก็บก่อน โอ้ยเยอะมาก อุ้ยเอาก่อน นี่ไง
ยังไงอ่ะ
เดินระวังระวังงูหน่อยนะ เออ ระวังเอา
กลับแล้วนะน่ะ
กลับทำไมล่ะก็ให้ดู
นี่แบบนี้ได้ไหมเนี่ย
ได้เอายอดยอดมัน โอ้ยหลายแห้งนี่ค่ะ มาเจอกอหน่อไม้เขาเจ้าตัดไว้นะคะ <laughs> นี่แตกตื่นเล่าตื่น นี่นี่อย่างนี้ก็เก็บ เก็บเอาหมดเลยนี่ปุ้ยอย่างเงี้ยขาวๆเนี่ย บอฝากเก็บยันเถาแก่เขามาพอเจ้าของเขามาพอ โอ้ย อยู่อย่างนี้ โอ้ยบางนอมัน นี่มันขึ้นจนมันแตกก่อแล้วเนี่ย หมดหมุนดึงหน่อไม้ เออ เอาดึงดึงได้ไหมป๊อป
ดึงยังไงอ่ะ
ก็ดึงอะไรดึงให้มันขาดขาดอะไรก็ได้เดี๋ยวเราไปปอกทีหลัง นี่ โอ้ยหน่อไม้ แดด นี่ค่ะ ช่วงนี้ บางป่าแต่ละเขาเจ้าตัดกอหน่อไม้นะคะ ตัดถิ่มเบิดเลยแล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นมาใหม่ เขาตัดเอาต้นเบิดเลย แต่ผมมีให้กิน มาพ่อก็ต้องแลนค่ะ ต้องแลนลัด พอยังปุ้ย เออ ช่างเขาอันนั้นมันไป property เขาละ ปะกลับก็กลับ แค่นี้ก็พอแกงแล้วล่ะ
เก่งอย่างเนาะ
โอ้นี่อีกสองหน่อ
นี่นะมันดูบ้างนะ
เออ มันดึงได้ มันอยู่ลึกอยู่
อืม
อุ้ย
เชี่ย
You're right. It's alright, sweetheart. Hi there. ป่าใหญ่แห้งเขาเจ้าตัดต้นมันถิ่ม เออแม่ผู้ใหญ่หิวข้าวแล้ว มาพอแล้วพอแล้ว อุ้ยหลายแห้งพี่ เต็มเลยค่ะ โอ้โหมันนี่ได้หน่อใหม่ <laughs> ไงกลุ่มเลย ได้ยัง <coughs> โอ้นี่เมืองนี่เป็นตะมาโรงมีโรงเรียนอีกอ่ะ
ร้านไทยนำเด้อ อ่า มีครกตำบักหุ่งเว้ย
มีครบเหรอ
เออเนี่ยๆเขาเห็นบ่
โอ้เป็นตะมาร้านไทยค่ะร้านไทย
อ๋อ
แต่มาไกลๆจังซี่เขาก็เป็นแต่ได้กินแต่บักฮวงน้ำเพิ่นอยู่เนาะ
เออ
อุ้ยเมืองนี่คือมาเป็นตะยูเถอะล่ะ
เออเนาะ
เออ
ดูแบบ
Turn right onto Menangle Street B eighty-eight.
เทิดไหลเด้อเทิดไหลเด้อ
ไรใด โอ้ทั้งผุนบงแก นี่ในเมืองเก่าเขาเจ้าสีอีกแบบนี้เนาะ
อืม
โอ้ตึกสวยมากค่ะ
อ่าบูรองกองนี่ไงโอ้เห็นป้ายบูรองกองเมื่อบ้านเขากันเด้อบัดนี้
สบายใจแล้วเนาะ
เออ เห็นป้าย
Continue on B eighty-eight for four kilometers.
หลังจากนะคะพากันไปเก็บสตรอเบอรี่แล้วเรียบร้อย ตอนนี้มานั่งอยู่ทะเลสิพากันไปกินข้าวค่ะ พูด หิวข้าวไปแล้วพากันเชื่อสิฮอดนะคะพากันมานั่งกินข้าวอยู่ทะเลอยู่นี่เดี๋ยวเราสิไปตำบักหุ่งกินข้าวกันค่ะ นี่เป็นทะเลใกล้ๆก่อนฮอดวูลงกองนะคะ ตอนแรกพากันลงจากเขาฟังปุ่นมาตรงดิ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 งมาฮอดพี่ เทือจะฮอดบ้านนี่ประมาณสองภูเขา อ้าวบ่มีผู้ใดตำบักหุ่งบ่ รับกันเบิดแล้ว <coughs> ใส่ไผสิตำบักหุ่ง
สูตำพุง
โอ้ยลมวือวือเลยจะนั่งจังใดจังสิอยู่สำบายดี
แล้วนั่งจังซี่แหละ ปอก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 
เอาปอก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 
มาเดี๋ยวตามให้
มาตามพี่ก่อนว่า
เอาตามตามตามเอาเรียนเหรอ ยัดวันนี้อีปีก็ได้
ดอกแค่ คมบอกไม่มีอะไร
อะไร ไม่ใช่ก็มาให้เลยจ้ะ
เอาซอกอย่างคะซอกอย่างซอก
แต่ว่าจิจะเละจะเละ
เจียมีดมาเปล่า
เอามาจ้ะ
มีเครื่องตำบักฮุงค่ะตะกอกตะกร้าพร้อมเรียบร้อย
เอาตำอะไรก่อนกระเทียมพริกกระเทียม
คือบ่วูมันสิตำรสชาติอาคาหรอ <laughs> นี่โทรศัพท์อยู่ไหนหนู
เออนะ
อยู่ในกระเป๋า
แดดก็บอกออกว่าออกในทะเลก็ไม่ได้
อันนี้น้องป๊อปเราจะตำส้มตำนะคะ
อุ้ยใส่เยอะเด้
ไหน มันหูตำมาละสู
สู เสร็จบงหุ้งอยู่ใส่
สู นี่ไง
โอ้ตกใจด้วย
ขับรถเบิดมือแล้วก็ได้มาตำบักหุ่งให้กิน นี่
ป่าเลย
อืม
หลายๆ โอ้พี่ไม่ก็มาคือมาไก่แท้ไอ้
เพราะว่ามืออาทิตย์หน้าจะไปเบิ่งพี่ใหม่เหรอ
โอ้อาทิตย์หน้าจะเป็นพี่ไม่
สีเสื้อสีเสื้อเนี่ยอันน่าสดใสสดใสดิ
ใส่ไหมเนี่ยผงชูรสเนี่ย
ใส่ตัวน่ะ
อืม
พอแล้ว น้ำปลา โอ้น้ำปลาคือจุ๋ย
พี่ช่วยอยู่นั่นนะพี่
เออ
เดี๋ยวให้เด็กพ่นใส่
โอ้ยคือลมแท้คะ
จะถ่ายวิจะถ่ายของกินเนี่ย
บริอันนี้เนาะ อันนี้ส้มตำนะคะ ส้มตำอ่าตำสดๆจากออสเตรเลียค่ะ
อืม
น่ากินไหมป๊อป โอ้พริกว่ะเฮ้ย
เยอะมากเลยอ่ะโอ้ my god
ใครตำพริกวะ
ไม่อยู่กับคนตามไม่อยู่กับคนใส่พริกไหม
เออ อยู่กับคนใส่พริกละ โอเค พร้อมแล้วกินได้เลย
โอ้ my god ชิมไหม
อันนี้เอาเจ๊
อ่ะ
นี่น่าจะได้อยู่
แซ่บบ่
อืม
อืม
มาพร้อมพร้อมพร้อม
เนี่ยหนูใส่นี่
เทค่ะเทตำทะเลค่ะ โอ้ยไม่ได้กินข้าว
ตำทะเลไม่มีแต่
ตำทะเลไม่มีทะเลเลยถ้าเรามาตำอยู่ทะเล โอ้ยยกครกใส่กันเลยค่ะ พอแล้วพอแล้ว เอาพร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว นี่กินข้าว มีหมูปิ้ง นี่ กับข้าวนะคะ ปิกนิก ปิกนิก หิวข้าวเลยมั้ย <laughs> มีแต่ผู้นาบูดหิวข้าวแห้ง <laughs> มันหนาวเนาะ
หนาวเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านมาขี่ที่เทเบิลกินข้าวหรอคะมาเด้อกินข้าวกับบ่วานเนี่ยเนาะ
ผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านแล้ว
กูบอกว่ากูอยากเป็น
<laughs> โอ้ย จวดขนาดเลย
ไม่อยากสิพร้อมป่านนี่
เอายังสิพร้อมปานนี้ อยากดูตอน เออ ตอนจกปลาแดก นี่สาวอาขาเขากินส้มตำนะคะ
โอ้แต่แล้ว
สาวอาขาเขากินส้มตำก็เป็นตำเป็น นี่แจวคา ทำโดยสาวอาคา
มันหนาเสื้อนะมันมันสมอาหารบ้านเฮาไปเลย
อืม บ่น่าบอกมันเลย มันตำ <laughs> มันตำเป็นเชย
กูยังทำไม่เป็นนะเนี่ยถามกูกูไม่ได้เบิ่งบ่ได้เลย
เนาะ เนาะ เมิดอเนาะค่ะ พี่ กินข้าวเบิด เบิดกองอะญะ
มึงนี่เอาทุกอย่างเนาะ
เออ
เออ
กินข้าวเบิดอะญะ อย่าเอาไปเป็นลูกไผ่เด้อซุมมื้อนี้
กินข้าวหลาย
โอ้ย มันกินข้าวหลาย
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ตกใจเรียกไม่ไหวเลย
นางได้พอสมควร ตอนนี้พากันกลับรถแล้ว เดี๋ยวหนูจะเอาขยะไปทิ้งนะคะ อ่า ทุกคนที่มาใช้บริการนะคะ สถาสถานที่สาธารณะแบบนี้ อ่าจะบ่ทิ้งขยะทั่วทิพย์ทั่วแดนค่ะ เพราะว่า นอกจากจะเป็นกฎแล้วยังเป็นมารยาทที่ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเราใช้สถานที่ส่วนรวม ก็ทำความสะอาดของไผของมันค่ะ อ่าบ่ไกลจากสถานที่กินข้าวนะคะ ตรงนั้นก็จะมีเก้าอี้พร้อม เขาเจ้าจะมีงานแต่งงานเย็นนี้ค่ะ ดูลักษณะแล้วนะคะ จะมีงานแต่งงาน เบิ่งหยังคะแม่ผู้ใหญ่
เบิ่งว่าเขาปักธงอันนี้หมายความว่าไงแล้วป้ายมันเขียนว่าห้ามเล่น
ห้ามเซิร์ฟนะ ห้องน้ำฟรีค่ะ เข้าห้องน้ำนะคะตะกี้ไปเข้าห้องน้ำแล้วก็พวกกระดาษทิชชงทิชชู่อหยังสิก็ฟรี เอาคนมาเฮ็ดอีหยังเนาะค่ะ ฝั่งนี้เขาจะเอาไปเล่นเซิร์ฟมาจากกระดานโตคืนนะคะ กระดานโตคืน อ๋อมีคนเล่นเซิร์ฟอยู่พอดีเลย สาวหน่อยเขาเก็บดอกไม้ ชุดก็เหลืองดอกไม้ก็เหลือง สาวบ้านนี้ยังโสดนะคะ นี่ค่ะผู้ใดอยากมาเป็นน้องสะใภ้พัชรีก็ติดต่อมาค่ะ ขอคนในไม่นาติดทางดำ <laughs> ขอคนไม่นาติดทางดำด้วยค่ะ ฟังมันอยู่ห้องน้ำอยู่ ฟังคุณนะคะ มีอันเขาเจ้าเล่นกระดานโต๊ะขึ้นอยู่ ฟังคุณเล่นน้ำกันแล้ว
โอ้ยหยุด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 เออนั่นแหละมึงล่ะโอ้ยตกเลยโอ้ยตกใจตกอุ้ย
เออ โอ้ฟังคุณพ่อสอนลูกเล่นน้ำ
ไปไหน
<laughs> พ่อสอนลูกเล่นเซิร์ฟค่ะนี่
จะไปเคลื่อนต่อย
แล้วก็นั่งนะคะ นั่งกินลมชมวิวหลังจากกินข้าวแล้ว เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกค่ะ ไปหลายที่เนาะมื้อนี้เนาะ ครบ ครบอีหลีครบทุกที่ในวันเดียว